กว่าจะมาเป็นทองกิมซัวทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูขั้นตอนการสกัดทองคำออกมาจากทองที่เรารับซื้อนะครับ สวัสดีครับ PanuGold รับซื้อทองบางแคครับ วันนี้นะครับผมจะมากระบวนการสกัดทองนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนที่ผมต้มกรดไนตริกนะครับ ก็รอให้น้ำมันจางนะครับ อันนี้อยู่ในกระบวนการต้มนะครับ ให้น้ำมันจางไปนะครับ ต้องสกัดเอาทองแดงและแร่ต่างๆที่อยู่ในก้อนโลหะทองที่เราซื้อมานะครับ ให้มันออกไปให้หมดนะครับ เนี่ยพอสกัดออกมาก็จะเทน้ำสีฟ้าทิ้งนะครับ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะใสนะครับ ถึงเราจะเอาทองพวกนี้ไปหลอมได้นะครับ พอสกัดออกจนหมดนะครับ เราจะเหลือแค่ผงทองนะครับ แล้วเราก็นำมาหลอมนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจจะใช้บริการกับร้านพานุนะครับ หรือจะนำทองมาขายนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ก่อนเลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่โครงการสำเพ็งสองนะครับ ถนนกัลปพฤกษ์ครับ พอหลอมเสร็จนะครับ เราก็จะได้ก้อนทองที่สวยและใสเงาขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมกันนะครับ ว่าเจ้าทองตัวนี้นะครับ จะออกมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะนำทองนำเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะใช้เวลาในการตรวจเช็คและประมวลผลทองก้อนนี้ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วเราก็จะรู้ผลของทองนะครับว่าออกมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พี่ๆสายสกัดทองท่านใดนะครับ ที่สนใจจะนำมาขายก็ลองทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ผลสรุปออกมาแล้วทองก้อนนี้ที่ผมสกัดนะครับ เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ